ท้องผ่า ที่สองครรภ์เป็นพิษแล้วท้องที่สามจะมีภาวะมดลูกแตกไหมคะเพราะห่างกันหนึ่งปีกังวลมากค่ะ เอ่อการผ่าคลอดนะคะทุกคนมีโอกาสมดลูกแตกอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเอ่อครรภ์ที่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่ายิ่งผ่าคลอดจำนวนเยอะขึ้นโอกาสที่มดลูกจะแตกก็จะเยอะขึ้นตามนะคะโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็อยู่ประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งเอ่อ วิธีที่จะป้องกันไม่ให้มันแตกนะคะก็คืออย่าให้มันเจ็บท้อง <laughs> นะคะเพราะนั้นเนี่ย คนไข้เนี่ยก็ต้องนัดผ่าคลอดนะคะก่อนที่อายุครรภ์มันจะเยอะเกินไปนะคะก็แนะนำในช่วงสามสิบแปดสัปดาห์ ขึ้นไปนะคะอย่าเกินสามสิบเก้าสัปดาห์เพราะว่าถ้าเกินเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่จะเจ็บครรภ์ได้นะคะเนาะถ้าเกิดเราผ่าตอนที่ไม่ได้เจ็บครรภ์นะคะโอกาสที่จะเกิดมดลูกแตกเนี่ยก็จะน้อยนะคะ น้อยมากถ้าเกิดว่าน้อยคนนะแต่ที่หมอเคยเจอคือ ยังไม่ทันเจ็บครรภ์ก็แตกก็มีแต่น้อยมากค่ะโอกาสน้อยมากนะคะ